สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับกับผมเอกราชบุญอาจอีกเช่นเคย ต่อจากคลิปเมื่อวานหลังจากที่ ได้ลงไปใน YouTube หรือว่า ขึ้น Facebook ปรากฏว่ามีคน สนใจ ติดตามชมอยู่มากทีเดียว นะครับในคลิปที่ว่า บทสำคัญที่พ่อพราหมณ์สู่ขวัญหรือว่าพ่อพราหมณ์ พิธี สมควรที่จะจำให้ได้ สก่อน นะครับคือท่องให้ได้ ท่องให้ขึ้นใจ มันมีอะไรบ้างก็คือเมื่อวานนี้ก็พูดถึงว่าบทที่สำคัญก็คือว่ามีบทสักเคนะ หรือว่าเป่าเทวดาหรือว่าอัญเชิญเทวดาเนี่ยควรที่จะได้ นะท่องให้ขึ้นใจให้ได้ แล้วก็มีบทธรณีสารใหญ่นะ เพื่อที่จะ นำมาใช้ในพิธี ทำน้ำมนต์นะครับ แล้วก็มี ซิดฟายนะบทซิดฟาย นะในกรณีที่พ่อพราหมณ์ สู่ขวัญทั้งหลายนะครับ ได้ นำไปประกอบพิธีในการทำน้ำมนต์แล้วก็ซิดฟาย นะครับ แล้วก็ บทเชิญขวัญนะในกรณีที่พราหมณ์สู่ขวัญ นะครับมีการสู่ขวัญนั้นต้องมีการ กล่าวบทเชิญขวัญก่อนนะครับอันนี้ก็มีความสำคัญมาก นะเพราะฉะนั้นก็ถือว่า พราหมณ์พิธีสู่ขวัญนี่ก็ควรที่จะ จำให้ได้นะครับถือว่าเป็นบทไหว้ครู นะเพราะว่าบทนี้เนื้อหาสาระได้กล่าวถึงความเป็นมา ของการสูตรขวัญว่าเริ่มต้นนะ แรกเริ่มเดิมที นะมีประวัติมาอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นบทเชิญขวัญอันนี้ก็จะมีความสำคัญประมาณนั้น นะครับแล้วก็บทส่งเทวดากลับนะ หลังจากที่มีการอัญเชิญเทวดามาแล้วสุดท้ายเมื่อ พิธีของเราได้เสร็จสิ้นนะครับแล้วก็มีบทอัญเชิญเทวดากลับ ก็มีประมาณห้าบทแรกๆนะ ที่เป็นส่วนสำคัญที่พ่อพราหมณ์ หรือว่าพราหมณีทั้งหลายนะควรที่จะ ให้ความสำคัญแล้วก็ท่องให้ได้จำให้ได้ นะ ท่องให้ขึ้นใจนะ แต่เวลาไปทำพิธีจริงๆก็อาจจะ มามี คู่มือประกอบอยู่เหมือนกันเหมือนเดิม นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อเรียกว่า ป้องกันนะป้องกันการ หลงลืม แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่เรามีคู่มือไปด้วยนะเวลาประกอบพิธีต่างๆก็ถือว่าเรา นำ ครูบาอาจารย์หรือว่าเชิญครูบาอาจารย์ไปด้วย นะเพราะว่า คู่มือต่างๆนั้นถือว่าเป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก่อนที่จะ เริ่มทำพิธีประกอบพิธีแล้วก็ยกขันนะ ยกขันครู ขึ้นเหนือเศียรเหนือเกล้าเรา นะครับ เราก็อธิษฐานจิตถึงครูบาอาจารย์อยู่แล้วนะ สิ่งที่อยู่ตรงหน้านะบทคู่มือ บวงสรวงหรือคู่มือสู่ขวัญต่างๆก็ เราก็ระลึกนั่นแหละคือตัวแทนของครูบาอาจารย์ของเรา เป็นคำศักดิ์สิทธิ์ ที่เราจะได้กล่าวได้อัญเชิญ หรือว่าองค์การต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ ถือว่ามีครูบาอาจารย์อยู่ด้วยนะ แต่ถ้าหากว่าเรามีความจำได้หมายรู้อยู่แล้วเนี่ยมันก็ยิ่งดีไปใหญ่ นะครับมันจะมีความ มีพลังมีความขลังความศักดิ์สิทธิ์ไปในตัวนะครับ เอาละวันนี้นะครับ ในคลิปนี้ก็เรียกว่ามีอารมณ์นึกถึงบทซิดฟาย นะในกรณีที่มีการ ไปทำพิธีในการสู่ขวัญนะ สมัยก่อนซิดฟายเนี่ยเขาเอาน้ำน้ำเหล้านะ เหล้า เหล้าโลงนี่แหละ นะ หรือจะเรียกให้เข้าใจง่ายคือเหล้าสี่สิบเหล้าขาวเหล้ากลั่นเนี่ยนะครับ ทุกวันนี้ไม่มีเหล้ากลั่นแล้วก็มีเหล้า เหล้าสี่สิบนะครับสมัยก่อนก็เป็นอย่างนั้นก็คือเอาเหล้านี่นะมา มา จุ่มด้วย ดอกไม้นะ แล้วก็ซิดออกไฟนะซิดไฟนะภาษาลาวซิดไฟซิดไฟนะ แต่พอหลังมานะครับ เราก็มองว่าการที่เราเอาน้ำเหล้าไป ซิดออกไฟหรือว่าไฟออกไปเนี่ย นะครับมัน อาจจะไม่เหมาะสมกับในยุคปัจจุบัน นะครับเพราะว่ากลิ่นเหล้าเนี่ยมันเหม็นนะบางคนเขา โดน สุราขาวหรือว่าเหล้าโลงนี่มันจะเหม็น <coughs> นะครับมันมีกลิ่น แล้วก็ไม่ไม่ไม่อาจจะไม่เหมาะสมนะครับก็เลยเปลี่ยน จากน้ำเหล้าเนี่ยเอามาเป็นน้ำบริสุทธิ์ดีไหมแล้วก็ทำน้ำมนต์เสียให้เรียบร้อยนะ ทำน้ำมนต์ นะครับเมื่อทำน้ำมนต์เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็เอาไป ประพรมแทนแทนซิดฟายด้วยน้ำเหล้า นะครับนี่คือที่มาที่ไปว่าทำไม หมอสู่ขวัญในยุคใหม่ๆนะครับเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงไป นะครับอันนี้ก็คง ไว้ตามวัตถุประสงค์ก็คือเราทำน้ำมนต์ ประพรมเพื่อความเป็นสิริมงคลและก็ประพรมเพื่อป้องกันสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย นะที่จะมาเข้าสู่ตัวของพ่อพราหมณ์ผู้ประกอบพิธีด้วย นะครับ เอาละวันนี้ก็เลยจะมา เล่าบทซิดฟายที่ถือว่าเป็นบทที่ เข้ากับยุคเข้ากับสมัยนี้เป็นอย่างมากเลย นะครับเพราะว่าผู้คนที่นำบทนี้ไปใช้ ในการประกอบพิธีในการบายศรีสู่ขวัญจริงๆแล้วก็ปรากฏว่า ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับ ได้รับความ เฮฮาปาร์ตี้ความพออกพอใจถึงอกถึงใจ นะเข้าถึงอารมณ์การมีส่วนร่วม ทำให้เกิดบรรยากาศที่ดีในการสูตรขวัญนะเป็นอย่างนั้น ก็ลองมาฟังเนื้อหาสาระนะโดยสังเขปนะครับตามที่ผมได้นะ ปรับปรุงเรียบเรียงขึ้นมาเพื่อให้เหมาะสมกับยุคกับสมัยอย่างที่ว่านะครับ เชิญรับฟังนะครับ สาธุเด้อ สิทธิอุตกังพุทธคุณังธรรมคุณังสังฆคุณังสรณังคัจฉามิ สาธุนามนี่แม่น้ำอุตกังอันวิเศษสามารถพัดเหตุห่อนหายจ่อยบ่เหลือ สิทธิไปเหนือสิทธิไปใต้สิทธิไปไทยทางล้างเฮ็ดให้ใสสว่างแจ้งเห็นหูป่องธรรม ไผผู้มีกรรมหายบ่สบายหายสวงเคยเจ็บหน่วงปวดร้าวข้าวนี่ก็สิหาย น้ำวิดไฟแก้วนี่พระมุนีจอมปราศาสดาเอกแก้วประทานแล้วจังสิทธิ์ไป ฟงไปถือค้นไข่ไอจามปวดปวงกะสิหายสวงซ้ำมีแห้งฟืนสวงเศร้าฟงไปถือค้นเถ่าผมขาวแขวลอนกะสิกับหนุ่มแน่นสองเต่าเต็งตึงฟงไปถือเด็กน้อยกะสิหนุ่มเป็นสาวฟงไปถือผู้สาวกะสิงามคือนางฟ้าบ่ได้มีไฟฟ้าให้ผิวพรรณผุดพองให้เจ้าเหลื่อมมองมองผู้เบาย่องทั่วเมืองฟงไปถือค้นหัวลานก็ให้ผมโปงไหม คิดอันใดทำอันใดก็ให้ได้สมเจ้าปรารถนาฟงไปถึงพ่อลุงแม่ป่าเอาอาณาบ้าวก็ให้ได้ก้าวหน้าเจริญลำบอดถอยฟงไปถึงผู้ซอยก็ให้ได้เป็นพ่อผู้ใหญ่ฟงไปถึงพ่อผู้ใหญ่ก็ให้ได้เป็นพ่อกำนันฟงไปถึงนายพันก็ให้ได้เป็นนายพลปุ่นเด้อฟงไปถึงนายอำเภอก็ให้ได้เป็นผู้ว่าฟงไปถึงพ่อค้าก็ให้มีกำไรฟงไปถึงผู้ใดผู้ใดใครหุงเฮืองเด้ออีพอฟงไปถึงซุ้มหมอซุ้มอบตซุ้มอพ่อปลอ ก็ขอให้ถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสามสิบล้านบาท ต่อจากพ่อพามเด้อสาธุ เนี่ย ก็จะมีการหักมุกนิดหน่อยนะ ถึงลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทต่อจากพ่อพามเด้อสาธุ ถึงจุดนี้คนก็ เรียกว่าขำแล้วครับเป็นอย่างนั้น ก็ต้องมาที่หลังพ่อพราหมณ์อีกว่าอย่างนั้นนะนี่คือพรการซิดฟายนะ ก็ขอให้นำไปท่องให้ขึ้นใจนะ เมื่อมันขึ้นใจท่องได้ขึ้นใจแล้วมันก็เกิดอารมณ์เกิดพลังเกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์ เกิดประสิทธิชัยขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ ผู้ที่ฝึกเป็นพราหมณ์สูตรขวัญนี่ก็ตั้งอกตั้งใจ นะนำไปฝึกนำไปพัฒนา นะครับให้เกิดความช่ำชองให้เกิดความฉ่ำในจิตในใจ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรายิ่งฝึกเท่าไหร่นะครับทักษะ ลีลานะมันก็จะออกมาอารมณ์ออกมาศิลป์มันจะออกมา เป็นอย่างนั้นแต่ถ้าหากว่าเราไม่ฝึกไม่ พร่ำบ่นอยู่เรื่อยเนี่ยมันก็จะ เกิดการ ติดขัดไม่คล่อง นะไม่คล่องในจิตในใจไม่คล่องใน วาจาการออกเสียงเปล่งเสียงอะไรต่างๆนะครับมันก็จะเงอะเงอะงะงะหรือว่าไม่คล่องไม่มีจังหวะ นะแต่ถ้าหากว่าเราท่องอยู่เรื่อยนะครับสร้างจังหวะอยู่เรื่อยๆสร้างอารมณ์อยู่เรื่อยๆมันก็ พัฒนาไปเอง นะเพราะฉะนั้นการเป็น อะไรก็แล้วแต่ถ้าจะเป็นแบบมืออาชีพนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับต้องมันต้องฝึกนะ มันต้องเรียกว่าซ้อมอยู่เรื่อยๆถ้าไม่ซ้อมนี่ไม่ได้ นะถ้าไม่ซ้อมนี่ มันจะไม่มีพลังไม่มีความขลังความศักดิ์สิทธิ์ มันจะไม่พริ้วนะถ้าเป็นศิลปินก็ไม่พริ้วเสียงไม่เพราะเสียงไม่ลง อ่า มันจะคล่อมทำนองไปมันจะไม่ ไม่ราบรื่น นะ แต่ถ้าหากว่าเรา ฝึกอย่างที่ว่าเนี่ยอ๋อมันเริ่มเข้มขลังเริ่มคล่องไปแล้ว มันจะพลิ้วไปแล้วนะมันก็จะดีไปเอง อ่ะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับคลิปนี้ คนที่สนใจอยากจะเรียนพราหมณ์สู่ขวัญอยากจะเรียนพราหมณ์พิธีบวงสรวงก็โทรเข้ามา ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม สอง ห้า หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม สอง ห้า หก สี่ หนึ่ง นะครับผมเอกราช บุญอาจคอยรับสายอยู่ นะครับกลิ้งกลังเข้ามาโทรเข้ามานะครับก็มาพูดคุยกันต้องการอะไรแบบไหนสงสัยอะไรก็ สอบถามได้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ